สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ พืชผักสวนครัวของพวกเราทุกๆคน กินดีมีประโยชน์แถมเป็นปุ๋ยได้อย่างดี เราก็ไปตัดมะรุมนี่กินดีนะลดไขมันในเส้นเลือดลดความดันลด น้ำตาลได้เป็นอย่างดีเลย นะเอาใบเข้าไปเจียวใส่ไข่ก็ได้แกงมะรุมก็ดี เราก็ที่เหลือเยอะๆก็จะเอามาทำปุ๋ยเพื่อ บำรุงพืชผักต่างๆ เขาจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคในดินเห็นไหม เอาใส่เลยเดี๋ยวพอใบย่อยสลาย เขาจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคในดิน ปลูกพืชปลูกผักต้องเรียนรู้ ว่าพืชในสวนของเรา สามารถ เป็นยาฆ่าแมลงฆ่าเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ ขยันขยันซอยๆใส่ๆเขาจะได้ย่อยสลายเร็วๆหรือ นี่อันนี้ที่เราไปเก็บมาโตดีเหมือนกัน นี่ เอามาจิ้มไว้เนี่ยของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ฟูหมักหมักฉ่อย เนี่ยเอากรรไกรแบบย่อยๆย่อยๆให้เขา สลาย หรือจะเอาปุ๋ยน้ำหมักมาใส่ๆแป๊บเดียวก็ย่อยสลายแล้ว ถ้าโดนน้ำหมักนะ อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้น เคป กูสเบอร์รี่กันนะจ๊ะ ในหม่องนี้ก็จะมีเคปกูสเบอร์รี่ มีไดโนเคลที่ปักจากแขนงโตดีแล้วก็มี ฟูหมักหมักชอยหรือผักโขมเบตง ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ ปลูกไปในกระถางเดียวกัน ไม่มีที่ไงเบียดเบียดกันนะจ๊ะอบอุ่น ฮะ อบอุ่นดีไหมจ๊ะ เห็นไหมพวกเนี้ยพืชผักต่างๆสามารถ กินได้และทำปุ๋ยหมักทำยาฆ่าแมลงทำตัวฆ่าเชื้อโรคในดินก็ได้ ไปศึกษาหาความรู้ได้นะจ๊ะ พวกใบเล็กๆใบย่อยๆเนี่ยไนโตรเจนเขาจะย่อยสลายเร็ว พวกกระถินเดี๋ยวเอากระถินมาใส่กระถินจะมีไนโตรเจนสูงใส่แล้วใบจะเขียว สดแข็งแรง รอลุ้นเคฟกูสเบอร์รี่กันนะจ๊ะทุกคน หูดูสิเนี่ยแบ่ง เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเรา อันเนี้ย เอาไปทำปุ๋ยได้ นะเนี่ย เลือกเอาไปผัด อันนี้เป็นถั่วฝักยาวที่เราตัดกิ่งปักชำเนี่ยถั่วฝักยาวเห็นป่ะตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะ แล้วก็สามารถ ติดดอกออกผลให้เราได้ด้วย พวกถั่วฝักยาวเนี่ย สามารถตัดเนี่ยตัดนี่เลยเนี่ยตัดเนี่ยอย่างเงี้ยจิ้มเลย ตัดใต้ข้อก็ได้หรือให้ยอดเนี่ย เราสามารถ ขยายถั่วฝักยาวด้วยการตัดยอดปักชำเนี่ยที่เห็นที่เขาเลื้อยๆอยู่เนี่ยคือยอดที่เราปักชำนะเนี่ย เห็นปะ อันนี้ก็ยอดเสาวรส ปักชำได้ ตัดยอดมาแล้วก็ทิ่ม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 ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บ มะเขือ เอามะเขือไปเก็บไว้เยอะแล้วมะเขือ นี่ไงอันนี้ปลูกไว้กินยอดกินใบได้มะรุมในกระถาง เห็นไหมโตดี ที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ไง เนี่ยเอาไปกินยอด ถ้าใครไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกนะ ก็ปลูกแบบในกระถางเนี่ยเล็กๆก็ได้ อุ๊ยอ่ะลืมใส่เลยอ่ะใส่หน่อยเด้ เนี่ยแคลเซียมยังดี ใครที่ยังไม่รู้ว่า เปลือก ไข่เนี่ยเป็นแคลเซียมอย่างดีเลยเร่งดอกได้ด้วย เขาช่วยเร่งดอก ให้ติดดอกเร็วขึ้น เห็นไหมน่ะแน่แน่ ในนี้แหละที่เราปักไว้เห็นเปล่าว่าเขาโตดีนะ เอ๊ะโตดีไหม โตดี นี่แหละถั่วฝักยาว อันนี้ของศรีรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น เนี่ยเราเก็บไว้เยอะแล้วนะเนี่ยเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อ เขาก็ยังติดลูกติดอะไรให้เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมนะมะเขือลายมะเขือ ตอร์ปิโด แล้วแต่ใครจะเรียก เนี่ยเก็บไปแกะแล้วไปโรยๆหวานๆไว้ลงดิน ยิ่งถ้าใกล้หน้าฝนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ ใกล้หน้าฝนเอาไปหวานๆทิ้งๆไว้ เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาก็จะ แตก งอกออกมาเอง มีเพลี้ย เขาก็ยังติดดอก ปลูกกันเข้าไปอุ้ยไดโนเคียวต้นนี้เดี๋ยวต้องหาอะไรมา จริงๆลากออกมาดีกว่านะเนี่ย ลากออกมาให้ โดนแดด เดี๋ยวค่อยลากเดี๋ยวค่อยลาก พืชผักต่างๆก็ปลูกเอาไว้ นี่ที่เหลือเดี๋ยวก็จะปล่อยให้เขาแก่ มะเขือเปราะนี่ เก็บเอาไว้ ถ้าใครแบบว่ามีเยอะๆนะหั่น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 แล้วแช่ช่องฟรีซไว้นะ เวลาจะแกง จะเอามาแกงอ่ะ ออกจากช่องฟรีซมาแล้วเทใส่หม้อเทใส่แกงไปเลย คือถ้ามีเยอะก็ต้องรู้วิธี เก็บ เราจะต้องเรียนรู้ วิธีถนอมอาหารเข้าใจใช่ป่ะ นี่ก็เยอะจริงๆเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บอันเนี้ยก็เก็บถ้ามีเยอะก็เก็บไว้ใน นี่กินดีบำรุงธาตุบำรุงกำลังมะเขือพวงตัดกิ่งปักชำติดง่ายมากเลยนะ เนี่ยมะเขือพวงเนี่ย ตัดกิ่งปักชำติดง่าย เต็มเลย เนี่ยเอาไปเก็บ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 แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในไหน เอาไปใส่ไว้ในไหนเอาไปแช่ช่องฟรีซได้เลย เราชอบกินสดๆนะเนี่ยกินกับพวกส้มตำรับน้ำตกซุปหน่อไม้ อร่อยอร่อย นี่ ที่ปลูกจากแขนงก็โตดีโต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 ปักปักทิ่มทิ่มเดี๋ยวก็ติด ถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปเดี๋ยวก็ติด นี่ อ่ะ ไอ้พวกนี้ก็เป็นวัชพืช ตากแดดทำปุ๋ย ทำปุ๋ยหมดเนี่ยพวกเนี้ย ดึงออกมาตากแดด ดึงใส่กระถางเลยก็ได้แล้วแต่ เป็นปุ๋ยชั้นดีผักโขมก็ต้องเก็บไว้นะ ผักโขมของเรามีเยอะละ เนี่ยเอาไปใบ ผักโขมกินดีมีประโยชน์ เรามีเยอะอันไหนมีเยอะก็ทำปุ๋ยหมัก ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราหมดเรี่ยวหมดแรง นะถึงวัยเกษียณเมื่อไหร่ก็พักผ่อนกัน ไม่ต้องทำช่องแล้ว นอนดูน้องๆเขาถ้าเราแต่เราก็ไม่เคย ที่จะอยากเลิกปลูก เรายังมีแรงไงเราก็จะปลูกของเราไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ YouTube มันก็อย่างเงี้ย มันก็หากินของพวกเรา เราก็หากินของพวกกับแพลตฟอร์ม ถึงวันที่เราจะต้องหยุดเราก็ต้องหยุด ถึงวันที่ มีปัญหาสุขภาพก็ต้องหยุด ถึงวันที่แก่เฒ่าชราก็ต้องหยุดชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนหนึ่งสมองสองมือทำ ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ <coughs> แต่ก่อนแต่ไร <laughs> เอ๊ะขึ้นต้นยังไงวะ แต่ก่อนแต่ไร ขึ้นต้นเพลงไม่ถูกแล้วเนี่ย นั่นมันจะมีเพลงที่ขึ้นต้นคำว่าแต่ก่อนแต่ไรหัวใจกระแกล้ง แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ ตัวเดียวเดียวได้ข้างกายไม่มีใครสักคนแล้วก็ คนใจดำอ่ะเพลงคนใจดำอ่ะ ขึ้นเสียงไม่ถูกอีกหลง หลง หลงหลงลืมลืม คนใจดำอ่ะเพลงคนใจดำอ่ะ แล้วเราจะรักกันได้อย่างไรเจ็บหัวใจ ปวดหัวใจ แสบหัวใจอะไรอย่างนี้ เด็กๆรุ่นไหนเคยได้ยินเพลงนี้หรือเปล่า คงจะไม่เคยได้ยินแล้วเกิดไม่ทันนะใจ ไปหาฟังเพลงเอานะจ๊ะเด็กๆโอ้ยนี่น้องกระต่ายเราชอบกินเนี่ยเอาไปตำหูใส่น้ำปลาร้านัวๆนะอย่างแซ่บเลยเนี่ย น้องกระต่ายที่บริษัทเราชอบกินมากเลยเห็นแล้วน้องกระต่ายต้องบอกน้ำลายหก อุ้ย เดี๋ยวก่อนสวัสดีพี่ติ๊ด พี่ติ๊ดพันไปถึงไหนแล้วพี่ติ๊ด <laughs> อันชันสีขาวที่เราเอามาแล้วเราก็จะให้เขาเลื้อยคลุมถังเพราะว่าหน้าร้อน น้ำจะร้อนเพราะฉะนั้นจะต้อง ทำ หาอะไรมาคลุมเพื่อ ลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิ ไม่งั้นหัวร้อน อันนี้เอาไปปักปักทิมทิมเนี่ยเด็ดยอดไปจิ้มจิ้มเนี่ย ยอดของยี่หร่าเนี่ยตัดปักชำติดง่ายดี เอาไปปักปักทิมทิมตรงไหนก็ได้ ยี่หร่าเนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ยติดง่ายง่ายนะ เนี่ยขยายพันธุ์ง่ายจริงๆเนี่ย เด็ดยอดเงี้ยแล้วก็ไปทิ่มเลยทิ่มลงดิน ทิ่มนะทิ่มไปอ่ะ นี่จิ้มไป เวลาจะทำก็ต้องทำตอนเย็นๆเด้อ นี่ผักคะน้า เด็ดใบออกให้หมด เดี๋ยวไว้นิดๆหน่อย ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นด้วย นี่ อันนี้ก็ไม่รู้เต็มไปหมดแล้วเอามา แล้วก็มาเลยโรยหวานๆไว้ขึ้นมาเต็มไปหมด ไม่มีหม่องจะปลูก เอาไปกินยอดปลูกไปกินยอดยอดอ่อนๆมะละกออร่อย ไหนคนที่เขายังไม่เคยกินเขาเข้ามาด่านะพอดียอดวิว ที่เราทำยอดมะละกอกินได้ไงโอ๊ยลืม ปิดปั๊มก่อน พอดีทำคลิปที่ยอดมะละกออ่อนกินได้แล้วยอดวิวมันสูงคนก็เห็นเยอะพอเห็นเยอะคนไหนที่เขาไม่เคยกินเขาก็จะมาเข้ามาด่าแบบ โหด่าแบบ มีบางคนที่ใช้คำหยาบๆอ่ะไม่มีอะไรจะแดกแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> ถึงได้กินใบมะละกอซึ่งเขาไม่รู้ไงอันนี้เป็นสิ่งที่ เขาไม่รู้อ่ะ เขาไม่รู้ไงก็เลยไม่เป็นไร ก็เลย บล็อกไปแค่นั้นเองเขาจะได้ไม่เห็นเราอีก หลายคนเขาไม่เข้าใจจริงๆนะว่าshort video นี่มันเป็นยังไง คือมันไปขึ้นใน Google ด้วยช่องของเรา พอค้นหายอดมะละกออ่อนกินได้พอพิมพ์เข้าไปเอ้าเจอ ของตัวเองเว้ย มันเท่ากับ มันทำให้ พอใครมา search เจอ search หาว่าใบมะละกอกินได้เงี้ยยอดอ่อนกินได้เงี้ยมันก็มาเจอช่องเราด้วยพอเจอคลิปของเราเขาก็เข้ามาด่าเลย พอเข้ามาด่า คือด่าเยอะอะด่าหลายคนเขาไม่รู้ว่ามันกินได้จริงๆไง ก็ถ้าพี่ติ๊ดไม่บอกก็ไม่รู้เหมือนกันอะจริงๆก็ ไม่ว่าอะไรเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ ว่ายอดมะละกออ่อนกินได้ คือถ้าพี่ติ๊ดไม่ส่ง คลิปมาให้เราดูเราก็ไม่รู้ว่ามันกินได้ พอเราลองกินแล้วเราก็ติดใจ พอติดใจเสร็จปลูกทีนี้ปลูกไว้กินยอด <laughs> ปลูกไว้กินยอดปลูกใหญ่เลยโรยใหญ่เลยเอาไว้กินยอดแต่เห็นมะละกอที่เราปลูกไว้ต้นกล้าที่แบบสูงๆมาหน่อยนึงแล้วว่ายอดกุดๆเราเด็ดไปกิน <laughs> ต้องขอบคุณพี่ติ๊ดนะคะเพราะมันอร่อยมันจะมีรสขมไงเข้าใจว่ามันจะมีรสขมสำหรับคนที่เขากินเก่งๆนะ พวกพืชผักขมๆยอดสะเดาที่คนกินแบบ อะไรที่มันแบบขมๆแล้ว เราว่ากินแล้วมันดีนะ มันเหมือนหวานเป็นลมขมเป็นยา เราว่ากินแล้วดีอ่ะ คนที่กินพืชผักขมๆเก่งๆเนี่ยเราว่าเขามีภูมิต้านทานค่อนข้างดี แต่เราจะต้องไม่กินเป็นจำนวนเยอะๆเป็นจำนวนมากๆเราจะต้องกินสลับสับเปลี่ยนไปเหมือนหนานเฉาเหวยเห็นป่ะ เนี่ยหลายคนเขากินกับลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ นะ ลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ส้มตำอ่อมต่างๆเขากินเนี่ยยอด ซึ่งเป็นยา สามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ เข้าใจใช่ป่ะคนที่กิน ขมเก่งๆเนี่ย เขาจะมีภูมิต้านทานค่อนข้างเยอะ อันนี้ผักโขมผักโขมผักโขมอยากให้ทุกคนหามาปลูกครั้งเดียวนะดอกร่วงตัวไหน ทีนี้เราจะมีกินอย่างต่อเนื่อง เราจะต้องปลูกพืชที่มันดูแลง่ายๆขยายง่ายๆ แข็งแรงต้านทานโรค แบบนี้ดี เนี่ยธาตุเหล็กก็เยอะ อยากให้ทุกคนหามาปลูกที่มันเกิดง่ายๆดูแลง่ายๆ มันจะได้ทำให้เรามีกินอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้ากินอาหารนอกบ้านเราไม่รู้ว่าเราจะได้รับ สารอาหารธาตุอาหารสารพิษอะไรบ้างเพราะการที่ทำอาหารขายจำนวนมากๆขายจำนวนมากๆคิดหรือว่าเขาจะล้างอย่างสะอาด ล้างผักให้เราทุกใบ ทุกชนิด ผัดผักรวมมิตรคิดหรือว่าเขาจะมีเวลามา บางร้านอาจจะทำความสะอาดดีแต่บางร้านเขาอาจจะ จุ่มน้ำหนเดียวแล้วก็เลิกแล้วก็ขึ้นเลย บางร้านอาจจะไม่ใช่ซื้อมาก็ทำเลยร้าน ส้มตำบางร้านก็ถั่วฝักยงฝักยาวพริกเพิกมะเขือเขาอาจจะไม่ได้ล้างก็ได้ใครจะไปรู้ ไม่มีใครรู้ถ้าเราทำเองเราก็จะ ทำสะอาดใช่ไหมถ้าเราซื้อมาแล้วมาทำเองเราล้างหลายรอบ ปลูกเองเนี่ยดีกว่า แล้วเคยเห็น คลิปที่เขาเทผงชูรสเยอะๆไหม น่าตกใจอ่ะ มันเป็นทำคอนเทนต์หรืออะไร คอนเทนต์ใช่ไหม เป็นทำคอนเทนต์เฉยๆใช่ป่ะ ซึ่งมันไม่น่าจะใส่ผงชูรส อะไรมากมายขนาดนั้นนะ ทั้งหมดทั้งมวล ปลูกกินเองเถอะถึงแม้จะใช้เวลา แต่เราก็ จะมี คือยืดอายุ เราออกไปได้บ้างถึงแม้จะเกิดแก่เจ็บตายมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมแต่มันก็ยังพอยืดอายุ ของเรา ให้มัน อยู่ทุกทรมาน <laughs> ในโลกใบนี้ ได้นานๆหน่อย <laughs> เอาเป็นว่าใครตายก่อนคนนั้นสบายก่อนนะจ๊ะทุกคน ไอ้คนที่อยู่เนี่ยมันมีกรรม ที่ต้องดิ้นรนทำมาหากินตื่นเช้าหิวเจ็บป่วยปวดนู่นปวดนี่อะไรเนี่ยคือยังมีกรรมกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องปลดปล่อย คือปลง ปลดปล่อยวางได้ นั่นแหละ ใช่ไหมจ๊ะพี่ติ๊ด พี่ติ๊ดเดี๋ยวจับพี่ติ๊ดเลื้อยกันนะ เลื้อย เดี๋ยวกันเดี๋ยวจะเอาไปตำใส่ ปลาร้านัวๆตำใส่เนี่ยตำอ่ะอย่างอร่อยแน่ไปหั่นให้เล็กๆๆๆแล้วก็ตำนะมะกอกฝรั่งเนี่ย ติดดอกเดี๋ยวก็เก็บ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 เอาไปตำกับมะม่วง เป็นคนชอบกินเปรี้ยว เว้ยเดี๋ยวก่อน เอาไหนลองดูซิเพาะไม่ขึ้นสักทีอันนี้ลองดูนะ เดี๋ยวไปฝังไว้ อุ้ย เยอะอยู่นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวมาทำคลิปเก็บดีกว่า เพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยมีใครดูคลิปจบอยู่แล้วส่วนมากเขาก็จะดูแค่ ต้นคลิปอะ ประมาณ2 นาที3 นาทีแล้วเขาก็คอมเมนต์ ซึ่งเป็นการส่งกำลังใจอะคอมเมนต์ส่งกำลังใจคอมเมนต์แลกวิว คอมเมนต์แลก sub อะไรแบบนี้มันเป็นธรรมชาติของการทำช่อง ของการทำ หาเงินออนไลน์ เข้าใจใช่ไหม พวกเราก็ทำไปเรื่อยๆนะ คือจะให้หยุดมันก็หยุดไม่ได้มันเหรียญมันขึ้นอยู่ <laughs> ถึงมันจะขึ้นช้า ขึ้นน้อยแต่มันขึ้นไง มันก็ทำให้เราแบบหยุดไม่ได้ ทำไปจนกว่าเราจะหมดแรงอ่ะเราอาจจะแบบว่าพักการ ลงคลิป ยาวแต่เราก็จะลงคลิปสั้น แบบเนี้ย วันใดวันหนึ่งถ้าเรา เจ็บตาเคืองตาเราก็ไม่ลงคลิปยาว เราจะลงคลิปสั้นเพราะคลิปสั้นไปตามซับมาที่สำคัญคลิปสั้นคอมเมนต์น้อย เข้าใจใช่ไหมเราจะใช้วิธีนี้ชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับ วิธีการดำเนินชีวิตของตัวเองเพื่อสุขภาพ ของเรานี่เอง อย่าลืมดูแลสุขภาพไปหาหมอตรวจสุขภาพกันนะจ๊ะทุกๆคน เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง พี่ยูเท่าไหร่นะตอนนี้เรารู้ว่ามันเป็นระบบของ AI มันให้เราติดเหลืองเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมหมดเลยช็อตวิดีโออ่ะ <laughs> ช่างมันปล่อยมัน โอเคสู้ไปด้วยกันเด้อถ้ายังมีลมหายใจก็สู้ไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปตัด มาอีก ตัด อะไรวะ <laughs> ตัด กระถิน เอามาใส่เพื่อเติมไนโตรเจนให้พืช โอเคนะจ๊ะสู้ไปด้วยกัน แค่นี้นะ